สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ Flower and Garden by Ponchanok นะคะ วันสัปดาห์นี้ก็มาพบกันค่ะ วันนี้ สดชื่น แดดค่อนข้างแรงนะคะ วันนี้ ดีที่ว่ากางสแลนให้ ตรงนี้เป็นส่วนของข้างบ้าน ที่เคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ต้นบอนสีทางฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่เช่นเคย นะ บอนสีเหลืองแต่จำไม่ได้ว่าใช่เกษตรศาสตร์หรือเปล่า สีเหลืองสีเหลืองคือแบบ ตัดกันเลยค่ะ กลุ่มตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จำไม่ได้แล้วว่าเป็นลูกไม้หรือเปล่าน่าจะเป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้เมืองใหม่ นะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ แต่นี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ จริงๆ จำชื่อไม่ได้ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะแต่มีชื่อค่ะน่าจะเป็นเกษตรศาสตร์หรืออะไรสักอย่าง ส่วนนี้ค่ะ ที่คุณครู นี่ ต้นนี้ ต้น กุหลาบหินใบด่าง นะคะ แต่ดูคุณครูมีต้นใหญ่ ที่เคยลงไปหลายๆคลิป มีต้นใหญ่แต่ไม่เห็นออกดอกมีดอกสักทีนะคะ ต้นนี้ขายอยู่ต้นละ100 บาท นะคะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ค่ะ สูงๆแบบนี้นะคะ100 บาท กระถาง 5.5 ค่ะ สูงมาก สวยค่ะ สวยมากๆ สวยมากเลยนะคะ ก็มีจำนวนใครอยากได้จำนวนเยอะก็ติดต่อมานะคะ จะสามารถที่จะเพาะทำให้ได้แล้วก็หัวข้อวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หัวข้อวันนี้จะมาแนะนำการ เก็บ เมล็ดบอนสีนะคะ นอกจากหลังจากที่ เราผสมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอก แบบนี้ ดอกแบบนี้ด้านบนเรียกว่ากระเปาะตัวผู้ ด้านล่างเป็นเรียกว่ากระเปาะตัวเมียนะคะ รอเขาบานแล้วก็นำเกสรมาผสมบานเมื่อไหร่คืนถัดไปก็จะสามารถผสมได้นะคะ ทีนี้คุณครูจะบอกวิธีการ จัดการกับ เมล็ดบอนสี ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะ วิธีใหม่ที่จะเก็บเม็ดบอนสีให้ได้เร็วได้ง่ายขึ้นนะคะ สะดวกเราที่ไม่ต้องมารีดทีละเม็ด2เม็ดนะคะ ก็สามารถที่จะรีดได้ทั้ง หมดเลยโดยง่ายๆนะคะ หลังจากที่ผสมเสร็จสับเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของครูนะคะ รุ่นไม้รุ่นแรกๆนะคะ ได้มีดหนึ่งแล้วค่ะ ยังไม่ได้ผ่ามีดสอง นะคะ ก็สวยสวยมากด้วย เป็นบอนสีต้นสูงนะคะ หลังจากที่เราผสมเกสรแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต้นนี้ติดไปแล้ว ต้นนี้ผสมไปแล้ว2รุ่นนะคะ2รุ่นด้วยกัน นะคะอันนี้รุ่นที่2ค่ะรุ่นที่2กำลังติดฝัก นี่คือสมบูรณ์แล้วนะคะฝักเขาติดเรียบร้อยแล้วค่ะรอที่จะแตกฝักแตกเท่านั้นเองนะคะ สังเกตเม็ดคล้ายๆยวงขนุนเป็นยวงยวงยวงนะคะ เป็นยวงยวงยวง ประมาณนี้ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีก ต้นหนึ่งที่จะเก็บเม็ดบอนสีค่ะไปดูกันนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เจอแดดเข้าไปก็สีชมพูสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะแต่ยังไม่ได้ทำจำนวนค่ะยังไม่ได้ผ่ามีดแรกมีดสองอันนี้ต้น2 ปีแล้วเช่นเดียวกันพร้อมผ่านะคะอันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วว่าอะไรสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวไปดูฝักที่ สามารถ ฝัก บอนสี ที่คุณครูผสมไว้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้รอลุ้นค่ะลุ้นมากเพราะว่าต้นแม่เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ใบแบบนี้ มี กระดูกสีเขียวอ่อนนะคะมีจุดสีชมพูพลางนะคะก็จะเป็นแบบนี้ใบห่อนะคะใบห่อขึ้นมาห่อเหมือนถ้วยเลยนะคะแบบนี้ก็ลุ้นว่าใส่ลูกไม้ผสมเข้าไปคุณครูก็ผสมไปพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยคุณครูก็ต้อง หลังจากที่ผสมติดเรียบร้อยแล้วก็รอประมาณ1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งนะคะเขาก็จะสามารถที่จะแตกออกมาเป็นยวงๆได้แล้วก็ตัดนะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วไปทำยังไงต่อ หลังจาก ตัดไปแล้วนะคะเขาก็แคะยวงออกนะคะแคะยวงออกคุณครูก็จะเอาไปใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็แช่น้ำนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ แม่เมื่อกี้แหละค่ะแม่เมื่อกี้ตัวสีชมพู อันนี้มีดแรกค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะวิธีสุดท้ายของการทำเม็ดบอนสีค่ะ หลังจากที่คุณครูเก็บเม็ดมาเรียบร้อยนะคะนี่คือเมล็ดที่บอนสี เมล็ดบอนสีนะคะที่ออกจากฝักมาเรียบร้อยคุณครูก็นำใส่ถุงเล็กแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงพอท่วมนะคะพอท่วมเมล็ดบอนสีแล้วก็มัดปากถุงไว้แช่ไว้อย่างนี้ประมาณ2 คืนค่ะนะคะวันถัดมาก็สามารถที่จะ นำมา แกะนะคะแล้วก็ ล้างกับน้ำได้เลยใช้กระชอนค่ะกระชอนแบบนี้นะคะใช้กระชอนแบบนี้แล้วก็ เท ค่อนข้างเหม็นนะคะถ้าท่านมีถุงมือท่านก็ใส่ถุงมือเพื่อกลิ่นจะได้ไม่ติดมือเนาะ ก็เตรียมน้ำไว้2ขันค่ะขันอันแรกก็เทลงไป ล้างในถุงด้วยนะคะ ล้างในถุงด้วย ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาก็จะเปื่อยยุ่ยไปเลยนะคะ เปลือกนอกของ เปลือกหุ้ม เมล็ด นะคะที่เป็นยวงๆนั้นก็จะยุ่ยเห็นไหมคะ ท่านก็สามารถที่จะล้างน้ำได้เลยค่ะโดยวิธีการใช้มือนะคะหลังใช้มือเอาน้ำแช่นะคะแล้วก็ถูแบบนี้ค่ะ วนไป เนี่ยค่ะออกหมดแล้ว มันก็จะเหลือแต่เศษด้านบน จุกของยวงนั้นนะคะก็จะเหลือก็จะไม่เป็นไรพอเราเอาไปผึ่งลมให้แห้งก็สามารถที่จะ โรยได้เลยนะคะก็ผึ่งลมไว้ประมาณอีก1วันค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะเนื้อที่เป็นเปลือกเขาก็จะยุ่ยลงด้านล่างหมดที่เหลือก็คือ จะเหลือเมล็ดนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ เหลือเมล็ดเองค่ะ ก็เทน้ำทิ้งเนาะน้ำแรกผ่านไปน้ำที่สองค่ะน้ำที่สองแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อล้างให้สะอาดยิ่งขึ้นเนาะให้เยื่อบุนั้นให้เยื่อบุที่ห่อหุ้ม ออกเยอะที่สุดนั่นเอง เติมน้ำลงไป มันก็จะมีเศษของเปลือกหุ้มด้านบน นะคะ นี่ ค่อนข้างจะเหม็นมันเหม็นเน่าเปลือกนั่นเองนะ ก็ไม่เป็นไรก็จะประมาณนี้ค่ะ ถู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 นะคะ จะสังเกตเห็นว่า มีบางเม็ดก็ร่วงด้านไปด้านล่างแสดงว่าเขาขึ้น 100% ส่วนที่ลอยๆอยู่อาจจะไม่ขึ้น 100% นะคะอาจจะมีไม่สมบูรณ์บ้างนะคะดุบบ้างแต่ก็เราต้องโรยไปทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่ก็คือครูโรยทั้งหมดแล้วก็ขึ้นเกือบหมดเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ทำแบบนี้แล้วได้ผลอย่างไรนะคะเราก็ล้างค่ะล้างอีกรอบสิ ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะด้วยน้ำเปล่าวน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 เสร็จแล้วค่ะ เสร็จจากตรงนี้เรียบร้อยก็ใช้กระดาษ2แผ่นนะคะแล้วก็คว่ำเทลง บนกระดาษผึ่งให้แห้ง1คืน1วัน1คืนนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็ผึ่งไว้อย่างนั้นแหละค่ะ มีเวลาวันไหนก็เอาใส่แก้วขวดแก้วใส่ไว้หรือแก้วน้ำทั่วไปไว้นะคะแล้วก็มีเวลาก็ค่อยที่จะนำมา ปลูกก็ได้นะคะแต่อย่าให้ถูกแสงนะคะพยายามอย่าให้ถูกแสงเวลาเก็บเม็ดบอนสีสามารถเก็บไว้ประมาณ1เดือนได้นะคะแต่ประสิทธิภาพในการงอกของบอนสีก็จะลดลงเช่นเดียวกันฉะนั้นเวลาในการทำนะคะทำเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นตากให้หมาดครูก็จะ โรยใส่กระปุกเลยเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่าเมื่อทำแบบนี้แล้วเอาไปโรยแล้วจะขึ้นขนาดไหนค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็จะมาคว่ำไว้แบบนี้ค่ะนะคะ มาเทใส่กระดาษให้กระจายไปอย่างนี้ อย่าให้ถูกแดดนะคะ ถูกลมได้ค่ะตอนนี้คุณครูก็เอานี่ทับไว้เพื่อไม่ให้เขากระดาษปลิวนะคะ ทับไว้อย่างนี้ค่ะ
พอช่วงเย็นมาคุณครูก็จะเก็บแบบนี้นะคะ พอ เราทำการล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยผึ่งลมให้แห้งนี่คือ 1 วันค่ะ นะคะ ถ้ามีเวลาก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มีเวลาก็สามารถที่จะเก็บไว้โดยไม่ให้ถูกแสงนะคะ โดยภาชนะที่ใส่ไม่แสงเข้าผ่านไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เม็ดบอนสีค่ะ
ตู้นี้ก็จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะคะ เป็นตู้แม่พันธุ์แล้วก็เป็นตู้ที่ใช้ อนุบาล เมล็ดบอนสีหรือต้นอ่อนของลูกไม้นะคะ อันนี้ค่ะนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นเมล็ดบอนสีที่คุณครูเพาะไว้นะคะ ได้เวลาที่จะใส่เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ แต่ก็ต้องทยอยทำค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันเยอะมากเห็นไหมคะ สวยด้วย นี่เลยค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นออกลายแล้ว คุณครูพยายามที่จะลุ้นด่าง พยายามที่จะ หาแม่พันธุ์ด่างๆมาผสมนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาบอนสีไปในตัวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ เยอะมากเห็นไหมคะ เยอะมากเลย เยอะมากจริงๆ เนี่ยค่ะ โรยไว้คือภาชนะเราก็เท่าที่หาได้เนาะกระมังซื้อกระมังมามีพีทมอสนะคะ เวลาเพาะเมล็ดบอนสีนะคะ เวลาเพาะเมล็ดบอนสีก็คือใช้พีทมอสนะคะ พีทมอสผสมกับน้ำพอชุ่มน้ำเล็กน้อยอย่าให้เปียกเกินไปหรือแฉะเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็โรยเมล็ดบอนสีแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็นำมาไว้ในนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ขึ้นแล้วนะคะนู่นแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยค่ะ แม่พันธุ์นะคะ เยอะเลยทีเดียวนะนี่แค่ส่วนหนึ่งค่ะ <laughs> ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ รักเพราะความตอนนี้ปลูกเพราะรักค่ะ ปลูกเพราะชอบนะคะ ก็ผสมสายพันธุ์เพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เผื่อมีดังๆกับเขาบ้างก็ทำไปงั้นแหละนะคะ วันนี้ Flower and Garden by Ponchanok นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็เริ่มขยับสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงที่บอนสีมีกลับมามี คึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ